สาวงามพิจิตรนาพิชวนมอง
พิจิตรสื่อสร้างสรรค์สร้างสังคมสร้างชาติ ไม่พลาดทุกข่าวเด่นในจังหวัดพิจิตรรอบสัปดาห์ กับรายการชลวันเมืองงาม ทุกวันศุกร์เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง แปดนาฬิกา ผลิตรายการโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตร
สวัสดียามเช้าค่ะ คุณผู้ฟังกลับมาพบกันเป็นประจำเช่นเคยนะคะ ทุกวันศุกร์เวลาดีๆแบบนี้ค่ะ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง แปดนาฬิกากับรายการข่าวเด่นชลวันเมืองงาม สื่อสร้างสรรค์สร้างสังคมสร้างชาติ อำนวยการผลิตโดยคุณอัชนัทปรารถนารักษ์ ประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตร กรมประชาสัมพันธ์สำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ วันนี้นะคะวันที่ หก สิงหาคมนะคะ เพิ่งเข้าเดือนใหม่ก็แป๊บเดียวจะครบสัปดาห์แล้วนะคะ เช่นเคยค่ะ ก็ในวันนี้ก็มีข้อมูลข่าวสารนะคะ เกี่ยวกับความเคลื่อนไหวสถานการณ์ต่างๆในจังหวัดพิจิตรเราเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ แล้วก็ในเรื่องของมาตรการต่างๆนะคะ เรื่องมติคณะรัฐมนตรี ที่ออกมาสำหรับช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า วันนี้ก็มีมาฝากกันด้วยนะคะ แต่ก่อนที่จะไป ติดตามข้อมูลข่าวสารอื่นๆนะคะ เช่นเคยวันนี้เราก็มีข้อมูลเกี่ยวกับการคาดการณ์พยากรณ์อากาศมาฝากกันด้วยนะคะ เป็นข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ เขาบอกว่าในช่วงวันที่ เจ็ดถึงสิบ สิงหาคมนะคะ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย จะมีกำลังอ่อนลง ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนลดลง สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะมีกำลังอ่อนลง โดยบริเวณทะเลอันดามันตอนบนจะมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นจะสูงมากกว่า สอง เมตรนะคะ แล้วก็มีคำเตือนสำหรับเกษตรกร ในโซนภาคเหนือของเราด้วยนะคะ ว่าระยะนี้ก็จะมีฝนตกชุก เกษตรกรควรระวังแล้วก็ป้องกันโรคพืชที่เกิดจากเชื้อรา โดยเฉพาะโรครากเน่าโคนเน่าในไม้ผล เช่น ลำไย ลิ้นจี่นะคะ โรคราสนิมในกาแฟ โรคราน้ำค้างในพืชไร่ โรคเน่าในพืชผักเป็นต้น ส่วนผู้ที่เลี้ยงสัตว์น้ำก็ไม่ควรปล่อยให้น้ำฝนที่ตกบนดินนะคะ ไหลลงบ่อโดยตรง เพราะว่าจะทำให้สภาพน้ำนะคะ เปลี่ยนให้สัตว์น้ำปรับตัวไม่ทัน แล้วก็อ่อนแอเป็นโรคได้ง่ายนะคะ แล้วก็หลังจากฝนตกควรเปิดเครื่องตีน้ำเพื่อป้องกันน้ำแยกชั้น แล้วก็เป็นการเพิ่มออกซิเจนให้กับน้ำด้วยนะคะ นี่ก็เป็นทริคดีๆนะคะ ข้อมูลการพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ มาต่อกันที่ช่วงข่าวเด่นกันบ้างนะคะ ท่ามกลางสถานการณ์โควิดแบบนี้ก็ยังมีเรื่องให้น่าปิติยินดีกันอยู่นะคะ สำหรับการพระราชทานเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์นะคะ สาม เครื่อง จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่พระราชทานงบประมาณนะคะ จากกองทุนชัยพัฒนาสู้โควิด สิบเก้า และโรคระบาดต่างๆ ในการจัดซื้อเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์จำนวน สาม เครื่องให้กับโรงพยาบาลบางมูลนาก โดยมีนายรังสรรค์ตันเจริญผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเป็นประธานในพิธีรับพระราชทานค่ะ สำหรับเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์นะคะ เป็นอุปกรณ์ที่มีความจำเป็น แล้วก็สำคัญมากๆในการช่วยชีวิตผู้ป่วยในภาวะหายใจล้มเหลวนะคะ หรือว่ามีภาวะพร่องออกซิเจนค่ะ ซึ่งอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่พระราชทานนี้จะมีส่วนช่วยในการป้องกันบุคลากรทางการแพทย์ แล้วก็รักษาผู้ป่วยได้เป็นอย่างดีค่ะ และเมื่อถ้าหากว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า หมดไปนะคะ อุปกรณ์ทางการแพทย์ชิ้นนี้ก็ยังจะสามารถที่จะนำไปปรับใช้ช่วยเหลือคนไข้ ในสภาวะอื่นๆในอนาคตได้อีกด้วยนะคะ ก็ยังความปลื้มปิติให้กับชาวอำเภอบางมูลนาก แล้วก็ชาวจังหวัดพิจิตรด้วยนะคะ มาต่อกันที่เรื่องของวัคซีนกันบ้างนะคะ ทางด้านของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ เขามีการออกหน่วยบริการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มให้กับพระสงฆ์นักบวชในจังหวัดพิจิตรด้วยนะคะ ทางด้านของนายวัลลภยุติธรรมดำรงค่ะ รองเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ ด้านบริหารผู้แทนราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์และคณะค่ะ ออกหน่วยบริการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มให้แก่คณะสงฆ์และก็นักบวชในศาสนาอื่นๆในเขตพื้นที่จังหวัดพิจิตร โดยมีพระราชสิทธิเวที เจ้าคณะจังหวัดพิจิตร พร้อมด้วยนายรังสรรค์ตันเจริญผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรให้การต้อนรับ สำหรับจังหวัดพิจิตรค่ะ ได้รับพระราชทานวัคซีนซิโนฟาร์มสำหรับคณะสงฆ์ตลอดจนนักบวชในศาสนาอื่นจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย รายหรือ สามพัน โดสนั่นเองนะคะ เพื่อฉีดให้ครอบคลุมทั้ง สิบสอง อำเภอ โดยในวันที่ สามสิบ กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ ก็ ทางด้านของทุกๆอำเภอเนี่ยก็ได้มีการเริ่มฉีดวัคซีนพระราชทานในศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีพร้อมกันทุกอำเภอเลยค่ะ โดยในส่วนของอำเภอเมืองพิจิตร อำเภอสากเหล็ก แล้วก็อำเภอวังไสภูนเนี่ยก็ มาเข้ารับการฉีดวัคซีนที่วัดท่าหลวงพระอารามหลวงนะคะ ก็การฉีดวัคซีนนะคะ ก็มีการกระจายอย่างทั่วถึงนะคะ เพื่อช่วยให้คณะสงฆ์และนักบวช แล้วก็ประชาชนเนี่ยเข้าถึงวัคซีน แล้วก็สามารถสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ได้เร็วที่สุดนะคะ ซึ่งก็เป็นองค์ประกอบที่สำคัญในการป้องกันแล้วก็ลดการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพต่อประเทศชาติของเราด้วยนะคะ มาต่อกันนะคะที่ในเรื่องของมติคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดพิจิตรนะคะ ที่มีการปรับมาตรการเพื่อรองรับประกาศของทางศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า ของประเทศด้วยนะคะ ซึ่งประกาศฉบับนี้นะคะ ฉบับล่าสุดก็มีผลตั้งแต่วันที่ สาม สิงหาคมเป็นต้นมาแล้วนะคะ ตามคำสั่งจังหวัดพิจิตรฉบับที่ สิบเจ็ด ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีสาระสำคัญดังนี้ค่ะ ให้ผู้ที่มาจาก อ่า ให้ผู้ที่เดินทางมาจากพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด ยี่สิบเก้า จังหวัด ต้องกักตัว สิบสี่ วัน รวมทั้งปฏิบัติตามมาตรการอื่นๆของจังหวัดพิจิตรอย่างเคร่งครัดนะคะ ก็จะมีรายละเอียดรายชื่อแต่ละจังหวัดนะคะ ที่เป็นพื้นที่ ควบคุมสูงสุดแล้วก็เข้มงวดนะคะ อยู่ที่ทางหน้าเพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรทุกท่านก็สามารถไปติดตามข้อมูลข่าวสารได้นะคะ นอกจากนี้นะคะ ในส่วนของผู้ที่เดินทางมาจากพื้นที่ควบคุมสูงสุดและพื้นที่ควบคุม สี่สิบเจ็ด จังหวัด ขอให้ลงทะเบียนที่ลิงก์ปกป้องพิจิตรและแจ้งกำนันผู้ใหญ่บ้านหรืออสมเพื่อคัดกรองนะคะ กรณีอยู่ในเขตเทศบาลให้แจ้งประธานหรือกรรมการชุมชนให้ทราบด้วยนะคะ ทางด้านของงานบวชงานแต่งต้องขออนุญาตฝ่ายปกครองในพื้นที่ ต้องไม่มีดนตรีคอนเสิร์ตหรือรถแห่ที่แสดงดนตรี งดงานเลี้ยงรื่นเริงสังสรรค์นะคะ ห้ามจัดกิจกรรมที่รวมกลุ่มบุคคลมากกว่า ยี่สิบ คน ผู้ฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามประกาศมีโทษจำคุกไม่เกิน สอง ปี ปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ ซึ่งนอกจากในเรื่องของการกำหนดมาตรการต่างๆแล้วนะคะ ก็ยังมีมติเห็นชอบให้เทศบาลเมืองตะพานหิน จัดซื้อวัคซีนซิโนฟาร์มจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จำนวน แปดพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ โดส ในงบประมาณ แปดล้านเจ็ดแสนสามหมื่นสี่พัน บาท ฉีดให้กับกลุ่มเป้าหมายที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน หรือปฏิบัติงานในเขตเทศบาลเมืองตะพานหิน จำนวน สี่พันสามร้อยหกสิบเจ็ด คนนะคะ พร้อมกันนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรก็ได้กำชับให้ฝ่ายปกครองร่วมกับสาธารณสุขตรวจเชิงรุกที่ตลาดสดต่างๆอย่างต่อเนื่องนะคะ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนรวมทั้งสุ่มตรวจกลุ่มเสี่ยงในสถานประกอบการต่างๆโดยใช้ชุดตรวจ เอ ที เค อย่างเป็นระบบและต่อเนื่องเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ โดยผู้ว่าพิจิตรค่ะ เปิดเผยว่าพิจิตรไม่ล็อกดาวน์เพราะว่าการติดเชื้อของจังหวัดพิจิตรส่วนมากก็คือผู้ที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงหรือกลับมารักษาตัวเท่านั้นนะคะ แต่ว่าในส่วนของการติดเชื้อในพื้นที่ยังมีน้อยเมื่อเทียบกับพื้นที่อื่น อย่างไรก็ตามนะคะ ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทำงานได้อย่างเข้มแข็ง และยังต้องช่วยกันรับมือดูแลผู้เดินทางกลับพิจิตร ซึ่งทยอยกลับกันมาเป็นระยะระยะนะคะ มาต่อกันนะคะที่ รายงานสถานการณ์โควิด สิบเก้า ของจังหวัดพิจิตรนะคะ ก็ข้อมูลล่าสุด เมื่อวันที่ ห้า สิงหาคมก็คือเมื่อวานนี้นะคะ ก็มีการพบผู้ติดเชื้อรายใหม่ ห้าสิบแปด รายนะคะ เลยทำให้ผู้ป่วยสะสมระลอกใหม่ตั้งแต่เดือนเมษายนเป็นต้นมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ ก็อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด รายนะคะ ขณะนี้รักษาหายกลับบ้านไปแล้ว เจ็ดร้อยห้า ราย ยังอยู่ระหว่างการรักษา เก้าร้อยห้าสิบสอง ราย แล้วก็เสียชีวิตไป สิบสี่ รายนะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะ ก็มีการตรวจหาเชื้อผู้สัมผัสทั้งหมดจาก สามหมื่นสองพันยี่สิบสาม ราย ก็ไม่พบเชื้อไป สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด ราย แล้วก็ยังอยู่ระหว่างรอผลอีก ห้าร้อยห้า รายนะคะ ซึ่ง จำนวนในส่วนของจำนวนเตียงโรงพยาบาลสนามนะคะ ก็มีการเปิดใช้งานไปแล้ว หนึ่งพันหกร้อยแปด เตียงนะคะ แล้วก็ยังมีจำนวนเตียงว่างอยู่ ห้าร้อยแปดสิบห้า เตียง มีผู้เข้ารับการรักษา หนึ่งพันยี่สิบสาม รายนะคะ ในส่วนของรายละเอียดวัคซีนค่ะ มีผู้ได้รับวัคซีนรวม ห้าหมื่นสองพันสองร้อยหกสิบห้า คน แบ่งเป็นเข็มที่หนึ่ง สามหมื่นเก้าพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด คน เข็มที่สอง หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยสิบ คน แล้วก็เข็มที่สาม จำนวน แปด คนนะคะ ในส่วนของรายละเอียดไทม์ไลน์ผู้ป่วยทุกรายเนี่ย ทั้ง หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด รายนะคะ ทุกท่านก็สามารถไป ย้อนดูย้อนอ่านหรือว่าหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรได้เลยนะคะ ทางทีมแอดมินก็ มีการจัดเก็บไว้อย่างเป็นระบบนะคะ สามารถย้อนดูได้ตั้งแต่รายที่หนึ่งเป็นต้นมาเลยนะคะ ทางด้านข้อมูลระดับประเทศนะคะ ผู้ป่วยรายใหม่ ของเมื่อวานนะคะ อยู่ที่ สองหมื่นเก้าร้อยยี่สิบ ราย หายป่วยสะสม สี่แสนสี่หมื่น สี่แสนสี่หมื่นหกพันสามร้อยหก คนนะคะ แล้วก็ผู้ป่วยยืนยันสะสมทั้งหมด หกแสนหกหมื่นสี่พันสี่ร้อยสี่สิบสอง คน แล้วก็เสียชีวิตสะสม ห้าพันห้าร้อยหกสิบเก้า รายนะคะ ก็ยังอยากจะฝากเหมือนเดิมนะคะ ให้ทุกท่านดูแลสุขภาพร่างกายของเราให้แข็งแรงนะคะ ดูแลภูมิคุ้มกันให้ดีอยู่เสมอนะคะ เพราะว่าโควิดเนี่ยไม่รู้จะไปจากเราเมื่อไหร่นะคะ แต่ว่าเรายังคงต้องมีชีวิตอยู่เพื่อสู้ในทุกๆวันนะคะ ก็ฝากดูแลสุขภาพด้วยนะคะ พูดถึงเรื่องของโรงพยาบาลสนามไปแล้วนะคะ วันนี้ก็มีรายงานพิเศษเรื่องการทำเตียงกระดาษมาฝากกันด้วยค่ะ ไปติดตามรายงานพิเศษจากพี่ยุยุวดาพานทองได้เลยค่ะ
เตียงโรงพยาบาลสนามเป็นหนึ่งในเครื่องมือสำคัญรับมือการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในตอนนี้ จากจำนวนผู้ติดเชื้อในพื้นที่เสี่ยง เดินทางกลับมารักษาตัวยังภูมิลำเนาจังหวัดพิจิตร ไม่เพียงหน่วยงานรับผิดชอบโดยตรงเดินหน้าขยายโรงพยาบาลสนามรองรับ หน่วยงานอื่นในพื้นที่ก็ร่วมด้วยช่วยกันเต็มที่ เช่นศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ สาม นำแรงบันดาลใจจากเตียงกระดาษ เอส ซี จี มาปรับแบบให้เข้ากับกระดาษบรรจุภัณฑ์และเครื่องมือที่มีอยู่ ออกแบบด้วยระบบคอมพิวเตอร์ สั่งเครื่องตัดอเนกประสงค์ทำงาน จากนั้นมาประกอบแต่ละชิ้นจนเป็นเตียงสนามลูกฟูก รับน้ำหนักได้ถึง ร้อยกิโลกรัม
เราก็เลยคิดเตียงที่มันมันมีไซส์ ที่มันเหมาะกับกระดาษของเรานะครับก็เลยลองทำต้นแบบขึ้นมา ก็โอเคพอทำได้ขึ้นมาก็รู้สึกเออน่าจะน่าจะทำเป็น น่าจะทำบริจาคได้ครับผม ได้ทดลองแล้วว่าคนที่ตัวใหญ่ๆนะครับน้ำหนักเป็นร้อยกิโลเงี้ยก็สามารถที่จะขึ้นไปนอนได้สบายๆนะครับ
การดำเนินการดังกล่าวเป็นไปตามนโยบายของสำนักงานปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมเรื่องการทำจิตอาสาเพื่อสนับสนุนมาตรการป้องกันและแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในแต่ละพื้นที่ ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ สาม จึงต่อยอดทรัพยากรทั้งหมดที่มีทั้งบุคลากร เครื่องมือ อุปกรณ์ มาประดิษฐ์เตียงกระดาษ ซึ่งจากกระดาษลูกฟูกทั้งหมดที่ศูนย์มีสามารถผลิตเป็นเตียงกระดาษบริจาคให้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพิจิตรนำไปใช้ในโรงพยาบาลสนามแล้ว แปด เตียง
ที่ศูนย์เรามีทรัพยากรอยู่เรามีเครื่องมือเรามีบุคลากรและก็วัสดุที่เรามี ก็เลยทำ เตียงกระดาษนี้ขึ้นมานะครับ อย่างไรก็ตามก็ ด้วยทรัพยากรอันจำกัดเราก็ทำได้ในปริมาณหนึ่งนะครับ หากจะทำต่อไปซึ่งผมเชื่อว่า ถ้ามีผู้สนับสนุนเรื่องของวัสดุอุปกรณ์เพิ่มเติมนะครับเราก็ยินดีครับเจ้าหน้าที่เรา มีความเป็นจิตอาสาและพร้อมที่จะ แบ่งปันทรัพยากรเหล่านี้นะครับ
ผู้สนใจสนับสนุนกระดาษลูกฟูกหรือโรงพิมพ์ต้องการนำแบบเตียงกระดาษไปผลิตเพื่อร่วมด้วยช่วยกันพิชิตโควิด สิบเก้า ติดต่อได้ที่ศูนย์ออกแบบและพัฒนาผลิตภัณฑ์ ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่สาม ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรรายงาน
อ่าสำหรับใครนะคะที่มีความสนใจอยากจะร่วมบริจาคหรือว่าจัดหาวัสดุอุปกรณ์นะคะ ก็ติดต่อไปที่เบอร์โทรศัพท์ตามในคลิปได้เลยนะคะ มาต่อกันที่ข่าวการช่วยเหลือเกษตรกรกันบ้างนะคะ ในส่วนของสหกรณ์จังหวัดพิจิตรนะคะ ก็ อาสาเป็นจุดศูนย์กลางกระจายมังคุดของกลุ่มเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดระนองกว่า สาม ตันนะคะ ให้คนพิจิตรได้กินผลผลิตโดยตรงจากสวนกันเลยนะคะ นางสาวไพรินทร์สุขเล็กค่ะ สหกรณ์จังหวัดพิจิตรนะคะ ก็ ร่วมกระจายสินค้าก็คือมังคุดนะคะ ของสมาชิกสหกรณ์แล้วก็กลุ่มสหกรณ์ กลุ่มเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดระนองจำนวน สามพันสามร้อย กิโลกรัมนะคะ ก็รวมเป็นเงิน แปดหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ช่วยเหลือสมาชิกสหกรณ์แล้วก็เกษตรกรในพื้นที่จังหวัดระนองนะคะ ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้ไม่สามารถส่งออกผลไม้ไปจำหน่ายยังต่างประเทศได้ การซื้อขายก็ลดน้อยลง ไม่มีตลาดรองรับนะคะ ทำให้ได้รับความเดือดร้อนกันเป็นจำนวนมากนะคะ ก็โอกาสนี้นะคะ สหกรณ์จังหวัดพิจิตรก็ขอขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะ ประชาชนรวมถึงหน่วยงานภาครัฐ องค์กรเอกชนที่เข้ามารับผลผลิตเพื่อกระจายผลไม้คุณภาพสู่ผู้บริโภคในจังหวัดพิจิตรด้วยนะคะ มาต่อกันที่ช่วงเรื่องนี้ต้องขยายนะคะ ก็มาในเรื่องของการขยายขอบเขตมาตรการเยียวยานายจ้างและผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า แล้วก็ สี่สิบ นะคะ ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด ยี่สิบเก้า จังหวัดนะคะ ก็ คณะรัฐมนตรีนะคะ มีมติเห็นชอบโดยให้ขยายกรอบวงเงินใน การช่วยเหลือนะคะ จากเดิม สามหมื่น ล้านบาท เป็น หกหมื่น ล้านบาท โดยมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ หนึ่ง ปรับเพิ่มพื้นที่การดำเนินการจากเดิมเป็น ยี่สิบเก้า จังหวัด ได้แก่กรุงเทพมหานคร กาญจนบุรี ชลบุรี ฉะเชิงเทรา ตาก นครปฐม นครนายก นครราชสีมา นราธิวาส นนทบุรี ปทุมธานี ประจวบคีรีขันธ์ ปราจีนบุรี ปัตตานี อยุธยา เพชรบุรี เพชรบูรณ์ ยะลา ยะระยอง ราชบุรี ลพบุรี สงขลา สิงห์บุรี สมุทรปราการ สมุทรสงคราม สมุทรสาคร สระบุรี สุพรรณบุรี และก็จังหวัดอ่างทองนะคะ สอง เป็นกลุ่มเป้าหมายให้ความช่วยเหลือ ยังคงครอบคลุมกลุ่มแรงงานและผู้ประกอบการในกิจการที่ได้รับผลกระทบ ทั้งในส่วนที่อยู่ในระบบประกันสังคม แล้วก็ไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคมนะคะ โดยประเภทกิจการที่จะได้ รับการช่วยเหลือนะคะ ก็จะครอบคลุม เก้า สาขาด้วยกันนะคะ ได้แก่ก่อสร้างที่พักแรม บริการ ด้านอาหาร ศิลปะ บันเทิงและนันทนาการ กิจกรรมบริการด้านอื่นๆ ตามที่สำนักงานประกันสังคมกำหนด การขายส่งและขายปลีก ซ่อมยานยนต์ ขนส่งและสถานที่เก็บสินค้า กิจกรรม การบริหารและบริหารและบริการสนับสนุนกิจกรรมวิชาชีพ วิทยาศาสตร์ และกิจกรรมทางวิชาการ ข้อมูลข่าวสารและการสื่อสารนะคะ โดยลูกจ้างผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม สัญชาติไทย จะได้รับการเยียวยา สองพันห้าร้อย บาท สำหรับเดือนกรกฎาคม หกสี่ แล้วก็ได้รับอีก สองพันห้าร้อย บาท สำหรับเดือนสิงหาคมนะคะ รวมเป็นเงิน ห้าพัน บาท ส่วนนายจ้างก็จะได้รับเงินตามจำนวนลูกจ้างเพิ่มอีก หนึ่ง เดือน ขณะที่ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ นะคะ จะได้รับเงินเพิ่ม ห้าพัน บาท สำหรับการเยียวยาล็อกดาวน์ในเดือนกรกฎาคม แล้วก็อีก ห้าพัน บาทของเดือนสิงหาคมนะคะ นอกจากนี้กระทรวงแรงงานก็ยังได้รับมอบหมายให้ไปเร่งจัดทำข้อเสนอโครงการเพื่อให้ความช่วยเหลือผู้ขับรถยนต์รับจ้างหรือว่ารถแท็กซี่นะคะ แล้วก็ในรถจักรยานยนต์สาธารณะที่มีอายุเกิน หกสิบห้า ปี ที่ไม่สามารถสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ทำให้ไม่สามารถได้รับความช่วยเหลือตามมาตรการลดผลกระทบ และให้ความช่วยเหลือแก่กลุ่มแรงงานและผู้ประกอบการที่อยู่ในพื้นที่สถานการณ์ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนะคะ เพื่อนำเข้าที่ประชุมเพื่อให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาในโอกาสต่อไปค่ะ และสุดท้ายค่ะมาต่อกันที่ข่าวประชาสัมพันธ์นะคะ เป็นประกาศจากโรงพยาบาลพิจิตรฉบับที่ สามสิบสาม นะคะ ชี้แจงเรื่องการฉีดวัคซีนที่ได้รับการจัดสรรค่ะ สำหรับผู้ที่จองคิวฉีดวัคซีนไว้เดิมนะคะ ในวันที่ ยี่สิบเก้า สามสิบ มิถุนายน และก็ หนึ่ง กรกฎาคมเนี่ย ให้เดินทางมาฉีดในวันที่ หก สิงหาคม คิวที่จองไว้ สอง กรกฎาคมนะคะ ก็ให้มาฉีดในวันที่ เก้า สิงหาคม คิวที่จองไว้ ห้า กรกฎาคม ให้มาฉีดวันที่ สิบ สิงหาคม คิวที่จองไว้ หก กรกฎาคม ให้มาฉีดวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม คิวที่จองไว้ เจ็ด และ แปด กรกฎาคม ให้มาฉีดในวันที่ สิบสอง สิงหาคม และคิวที่จองไว้ตั้งแต่วันที่ เก้า ถึง สามสิบ กรกฎาคม ให้เดินทางมาฉีดในวันที่ สิบสาม สิงหาคมนะคะ แต่ละอำเภอนะคะ อยู่อำเภอไหนก็ไปตามสถานที่ที่ทางอำเภอได้นัดหมายไว้นะคะ โดยจะมีระบบการแจ้งเตือนอัตโนมัติทางไลน์หมอพร้อมล่วงหน้าก่อนฉีด หนึ่ง วันนะคะ แล้วก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนโรงพยาบาลพิจิตรค่ะ มีหลายเบอร์มากๆเลยนะคะ จดให้ทันนะคะ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สาม ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด หก นะคะ เบอร์ที่สองค่ะ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง หก ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ สาม นะคะ เบอร์ที่สามค่ะ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง แปด ศูนย์ สี่ หก ศูนย์ สอง และเบอร์ที่สี่นะคะ ศูนย์ แปด สี่ ห้า ศูนย์ ห้า สาม แปด หนึ่ง ศูนย์ ค่ะ ทวนให้อีกครั้งนะคะ ทั้งสี่เบอร์ค่ะ เบอร์ที่หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สาม ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด หก เบอร์ที่สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง หก ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ สาม เบอร์ที่สามนะคะ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง แปด ศูนย์ สี่ หก ศูนย์ สอง และเบอร์สุดท้ายค่ะ ศูนย์ แปด สี่ ห้า ศูนย์ ห้า สาม แปด หนึ่ง ศูนย์ นะคะ ก็สามารถโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ สำหรับในเรื่องของ การนัดฉีดวัคซีนนะคะ ในแต่ละอำเภอค่ะ เอาละค่ะ ก็อยู่ด้วยกันมาเป็นเวลาพอสมควรแล้วนะคะ เวลาก็ใกล้หมดอีกแล้วค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณสำหรับทุกๆการติดตามเลยนะคะ ขอบคุณไปยังพี่ๆเครือข่ายวิทยุชุมชนทั้ง ยี่สิบเจ็ด สถานีด้วยนะคะ รวมไปถึง พี่ๆที่ดูแลเสียงตามสายหอกระจายข่าวนะคะ แล้วก็พี่ๆสมาชิก อาสาสมัครประชาสัมพันธ์ประจำหมู่บ้านและชุมชนนะคะ สังกัดกรมประชาสัมพันธ์ทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ทำการส่งต่อข้อมูลข่าวสารดีๆ ได้ถึงคุณผู้ฟังได้อย่างครอบคลุมแล้วก็ชัดเจนมากยิ่งขึ้นเลยนะคะ สำหรับในสัปดาห์หน้านะคะ ก็กลับมาพบกับพี่ยุ้ยยุวดาพันทองได้ใหม่นะคะ เวลาดีเวลาเดิมค่ะ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง แปดนาฬิกากับรายการข่าวเด่นชลวันเมืองงาม สื่อสร้างสรรค์สร้างสังคม สร้างชาติ อำนวยการผลิตโดยคุณอัชนัทปรารถนารักษ์ ประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตร กรมประชาสัมพันธ์สำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ วันนี้น้องมุกพัชรินทร์สิริก็ขอตัวลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนกันจนจบรายการค่ะ สวัสดีค่ะ
กักตัวอยู่บ้านอย่างไรให้คนที่รักและคนพิจิตรปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า กักตัวอยู่ในบ้านไม่ออกนอกบ้าน กักตัวอยู่ในบ้านแยกของกินแยกของใช้ส่วนตัวไม่ปะปนกับคนในครอบครัว ไม่ดื่มน้ำร่วมแก้วร่วมขัน ไม่ใช้จาน ชาม ช้อนร่วมกัน ไม่นอนรวมกันกับสมาชิกในครอบครัว ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดตลอดเวลาที่กักตัวอยู่กับครอบครัว สวมหน้ากากอนามัย รักษาระยะห่าง ล้างมือบ่อยๆ หมั่นตรวจวัดอุณหภูมิอยู่เสมอ พี่น้องชาวพิจิตร พิชิตโควิดด้วยกัน รักพิจิตร ปกป้องพิจิตร สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตร ชวนฝ่าวิกฤตภัยแล้ง ด้วย เจ็ด วิธีประหยัดน้ำในชีวิตประจำวันดังนี้ หนึ่ง ปิดน้ำทุกครั้งที่ไม่ใช้ เช่น ล้างมือ ล้างหน้า และถูสบู่ สอง ดูแลก๊อกน้ำและอุปกรณ์ใช้น้ำให้ปิดอยู่เสมอ สาม ตรวจดูแลอุปกรณ์ใช้น้ำ ท่อน้ำอย่างสม่ำเสมอ และซ่อมแซมทันทีเมื่อชำรุด สี่ รวบรวมจาน ชาม แก้วน้ำ เพื่อล้างครั้งละมากๆ ห้า ใช้ภาชนะรองน้ำแทนการเปิดน้ำโดยตรงจากก๊อก หก ใช้บัวรดน้ำแทนสายยาง และ เจ็ด เลือกใช้สุขภัณฑ์ที่ช่วยประหยัดน้ำ เช่น ชักโครกที่ใช้น้ำครั้งละ ห้าถึงหก ลิตร ทรัพยากรน้ำมีวันหมด ใช้ทุกหยดอย่างรู้คุณค่านะคะ จังหวัดพิจิตรเชิญชวนประชาชนใช้น้ำอย่างประหยัด แนะนำเกษตรกรปลูกพืชใช้น้ำน้อยอายุไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน เช่น ถั่วเขียวหลังนา แตงโม ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ และพืชผักต่างๆ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานเกษตรจังหวัดพิจิตร โทร ศูนย์ ห้า หก หก หนึ่ง สาม สี่ สอง สาม พร้อมทั้งเชิญชวนจิตอาสา รวมซ่อมแซมแหล่งกักเก็บน้ำขนาดเล็ก เพื่อรักษาระบบนิเวศและกักเก็บน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคอย่างยั่งยืน ทรัพยากรน้ำมีวันหมดใช้ทุกหยดอย่างรู้คุณค่า